ในเกมนี้คุณต้องอยู่บ้านคนเดียว และมันก็ได้มีบางสิ่งบางอย่าง ที่แอบเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณ ตอนที่คุณไม่รู้ตัว Demon Home Alone ปีศาจอยู่บ้านคนเดียว ประมาณนั้น เฮ้อดัม พ่อจะออกไปทำงานหน่อยนะ ฝากดูแลบ้านด้วยตอนที่พ่อไม่อยู่ พ่อจะกลับมาอีกใน2 วัน แล้วก็อย่าดู Demon ไกลจนดึกไปล่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาพูดก่อนที่เขาจะจากไปทำงาน อันนี้อะไรเนี่ยมันส่องหนุ่มรออยู่เหรอ อ๋อปิดหน้าจอ กดแท็บแต่ได้ยังอยากดูจออยู่เลย มีอะไรบ้างในนี้ มีแค่ IG เหรอ เดนิส อ๋อ อันนี้เราเองนี่หว่า
I smell like shit.
กลิ่นเหมือนขี้เลยควรจะไปอาบน้ำเลยละโอ้โห นี่กลิ่นเหมือนขี้จริงๆเหรอพี่ คือไม่ได้ออกจากบ้านเลยว่างั้น โอ้ภาพอย่างกับ Lego Movie เลยนะครับ เท่จังอะ มาครับตอนนี้เรากลิ่นเหมือนขี้เลย ดูแล้วน่าจะ เอาแต่ดูซีรีส์นะครับไม่ได้ออกจากบ้านเลย แล้ว ทำไมเปิดประตูไม่ได้ล่ะครับถ้ากลิ่นมันขี้ ยังไง ตรงนี้ก็ขวาง เอาอะไรมาขวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย โทรศัพท์เปิดไม่ได้ อันนี้เปิดไม่ได้ เปิดแล้ว เปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ออกไปไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะกลิ่นเหมือนขี้แค่ไหน ตรงซ้าย ตรง เหมือนได้ยินเสียงใครมาดูดหลอดน้ำในนั้นนะ ในตู้เสื้อผ้าผมเนี่ย เอาไปได้ เนี่ยไหนใครมาดูดหลอดแถวนี้วะเนี่ย เอาผ้าขนหนูเหรอ กลิ่นเหมือนขี้แล้วต้องเอาผ้าขนหนูใช่ไหม ไม่ใช่ โทรศัพท์มีต้อง2 เครื่องเลยเหรอเนี่ย What the hell ผมติดอยู่ในนี้แล้วล่ะ ออกไปไม่ได้แล้วครับ เปิดประตูไม่มีปุ่มเปิดประตูเจริญมาก กด E กด R กดทุกอย่าง กด Q แล้วด้วย กดชิปกดนั่ง เป็ดบาร์เลื่อนกดมา เอ้าอ๋อ แหม ฟิสิกส์นะครับเขาจริงจังเรื่องฟิสิกส์ซะด้วยไงประเด็นน่ะ บ้านตกแต่งได้แย่โคตรเลย เปิดไฟหน่อยได้ไหม อาบน้ำเลยแล้วกัน โอ้นี่อ่างอะไรวะเนี่ย เหมือนอ่างที่บ้านที่วัดผมมีเลยอันนี้ เอาไว้ตักน้ำนะครับ ไม่ได้เอาไว้ลงไป แต่อันนี้เขาน่าจะเอาไว้แช่กัน โอ้ หืม หืม โอ้เชิด
What was that noise?
เสียงอะไรวะเนี่ย
Check it.
ฉันต้องไปเช็คแล้ว แน่นอนครับ ปิดด้วยเปลืองค่าไฟ ค่าน้ำดิ แต่กี้เหมือนจะมีอะไรเปิดประตู อะไรวะนะงงตัวบ้านพี่แกมากโคตรเลย ไอ้คือแบบ ไม่ต้องมีประตูก็ได้นะตรงเนี้ย เออ หน้าต่างก็ปิดซะบ้าง เปิดต้อนรับทุกคนเลยตอนเนี้ย แม่ ย่อย ตกใจ ตู้เย็น โอ้โห ครบห้าหมู่แน่นอนครับบ้านนี้ สุดยอด
That's my dad's room.
นั่น
Told me not to go in.
ห้องพ่อฉันเขาบอกว่าห้ามเข้าไปข้างในแหมมีเสียงในหัวด้วยนะ
That's my dad's room. Told me not to go inside.
<laughs> โอเคไม่ไป
That's my dad.
ไม่ไปก็ได้เสียงในหัวบอกว่าอย่างนั้น แล้วห้องนี้ห้องอะไร โอ้เชิด บ้านพี่แกโคตรน่ากลัวเลย เสียงอะไรครับมาจบแถวในบ้านผมเนี่ย อันนี้ไฟ มีแววว่าไฟจะดับหรือเปล่านะ อย่าดับเลยแค่นี้ก็มืดจะพออยู่แล้ว มีไฟก็เหมือนไม่มีไฟนะครับที่นี่ แต่เหมือนจะไปไม่ได้แล้ว หมดแล้วตอนนี้ เช็คทุกอย่างแล้วครับ แต่ไม่มีอะไรเลย ลองดูตู้เสื้อผ้าไหม
Hi?
ฮะฉันเมาด้วยไงเนี่ยแต่ว่าฉันได้ยินเสียงนะ เนี่ย ฮัลโหลครับพี่ ปิดอึ๊บอึ๊บอ้าว อึ๊บอึ๊บ อ๋ออันนี้ฟิสิกส์ไม่ทำงานนะครับแสดงว่าใช้ไม่ได้ แต่มันมีเสียงมาจากตรงนี้จริงๆนะ ตอนนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม ใช่เลยเนี่ย ตรงนี้นะครับ
That's my dad.
พ่อฉันเองอ่ะ
He's a scientist.
เขาเป็นนัก วิทยาศาสตร์
In a lab at Demonic
เขาทำงานในงาน Demonic Corporation มันตั้งอยู่กลาง ป่าเพื่อความปลอดภัยเพราะงั้นพ่อถึงได้ซื้อ
That's why my dad bought this house near the forest. Near the lab, much easier to travel.
บ้านใกล้ ป่าไงล่ะ มันง่ายที่จะเดินทาง พ่อแก อันนี้ใช่คนหน้าคุณนะใช่คนที่เขาคิดค้นไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยหรือคิดค้นหลอดไฟมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้ด้วยแต่นี่ไม่น่าจะใช่พ่อแกแน่ๆเพื่อนก็เช็คไปแล้วนะตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลย ในนั้นก็ไม่มีอันนี้เปิดไม่ได้ อุ้ยกินได้ด้วยเหรอ โอเคเอานมมากิน ขนมกินได้ไหม ไม่ได้กินแค่นม เอ้าไฟ ดีขึ้นหน่อยทีวีเปิดได้ไหม ไม่ได้ อาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ได้เนี่ย นอนได้ไหม นอนได้ นอนต่อไปสิ เนี่ยเสียงอะไรมันดูดดูดอยู่แถวเนี้ย เนี่ยมันมาจากในนั้นแน่ๆเพื่อนเอ้ย ตู้เสื้อผ้าแกเนี่ย
I need some water.
ต้องกินน้ำหน่อยละ นมตะกี้ปะ เปิดไว้ตลอดเลยนะครับใครแม่งออกแบบบ้านวะอยากรู้จัง สดชื่น เป็นผมจะเตรียมน้ำ เอ่อ
<laughs> Oh no.
<laughs> โอ้ไม่นะ
Guess I gotta go check the basement now.
แม่ คุณต้องไปชั้นใต้ดิน
I should get
แล้วสิตอนนี้
phone first. It's in the bedroom.
ฉันก็จะไปหยิบโทรศัพท์ก่อน อยู่ในห้องใช่เอาไฟฉายนะ What the
What was that?
อะไรวะ เนี่ย
Maybe some animal outside.
โอ้โหคงมีสัตว์อยู่ข้างนอก
It's dark here.
<laughs> มัน มืดที่เนี่ย
Watch my step.
ฉันควรจะระวังหน่อยนะ สัตว์อยู่ข้างนอก สัตว์บ้านแกหน้าตาแบบนั้นเหรอเนี่ย อยู่จักรวาลไหนกันน่ะ ถ้าพี่แกชิลขนาดนี้ผมก็จะชิลกับพี่แกแล้วกันนะครับ แหมชอบจริงๆเลยคนแบบนี้ในเกมผีเนี่ย เปิด ไฟหน่อย
Fuse is broken. I should change it.
ฟิวพังแล้ว ฉันควรจะเปลี่ยนมันนะ ใช่แล้วอ่ะ เปลี่ยนไป เย่ นะครับผมเรียนรู้มาจาก Five Nights at Freddy's อ้าวไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ พูดสิเฮ้ย อาจจะช็อกอยู่นะ ยังจะเป็นสัตว์อีกหรือเปล่า
Guess I'm seeing things.
ฉันเห็นอะไรบาง อย่าง
Probably stop watching reels.
บางทีฉันควรจะเลิกดูไอจีได้ละ <laughs> ไอหมอนี่ อยู่จริงๆ เสียงอะไรมันดูดอยู่แถวบ้านแกเนี่ยแกไม่ได้ยินเหรอ เนี่ยอยู่ในเนี้ย ช่างมันนะนอนดีกว่า อันนี้เสียงนอนหลับเหรอ หืม สวัสดีจ้า วาย
Sir,
ท่านครับ
I found this in his room.
ผมเจอนี่ในห้องเขา โอ้ ชิต
I think it's them again.
ผมคิดว่าเป็นพวกมันอีกแล้ว อันนี้ ไอ้ตัวนั้นเหมือนจะมาจากหนังหรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่งใช่ไหม ผมตามหามานานแล้วนะครับถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ น่าสนใจมาก อันนี้เราเป็นแค่กิกกี้ที่มันโดนหลอกนะครับ ไม่ใช่ตัวเกมหลัก <laughs> ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เกมอาจจะสั้นไปหน่อยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ